สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะ ก็กลับมาพบกับผมคีโมจังนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะ เราจะมาเปิดการ์ดสักสามชุดนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา raid กิจกรรมอัศวินนะฮะ ของสามจักรพรรดิก็คือลิปโป้นะฮะ แล้วก็ซุนหงอคงนะฮะ รวมถึงเอสนะฮะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับ ว่าเปิดสักสามชุดเนี่ย เราจะได้อะไรนะฮะ ช่องพอเรียบร้อยนะฮะ ใจก็อยากได้เอสหรือว่าลิปโป้สักตัวนะฮะ ถึงรู้ว่ามันจะยากก็เหอะนะ
Hello, welcome to my shop.
ฮะ
How may I help you?
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห เลิกได้ไหม ใบเดียวนะฮะ คืออะไร ลางไม่ดีเลยว่ะ คารอนนะ โอเคฮะ ยังได้ใช้นะฮะ ออกสักหนึ่งทีก่อนนะครับ ดูแล้วเนี่ย มาไม่ค่อยดีเลย ใจสั่น
Oh my, you need some new items.
อ่า เราเปลี่ยนมากดมุมซ้ายนะฮะ ต้องเปลี่ยนฮะ โอ้โห สองใบ แทบเลิก เนี่ยฮะ โอ้ ครบแล้วอะฮะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ น็อกห้าดาว โอ้ย นึกว่าตัวอะไร มีงอนงอนธาตุมืด นึกว่าเอสหรือเปล่านะฮะ ก็ได้สองใบนะฮะ ก็ยังดีที่ได้ห้าดาวนะฮะ ตอนนี้เรามากดกันตรงเลขสิบนะฮะ ชุดสุดท้ายแล้วครับ นะฮะ จะเจ๊งไหมฮะ แววมาเหลือเกินนะ โห สองใบก็ จัดว่าไม่รอดนะเนี่ย เสี่ยวฮะ สี่ดาว โอเคครับ ก็ยังดีฮะ ได้ตัวที่ยังไม่มีแล้วก็ได้ใช้นะ ใบสุดท้ายฮะ ธาตุมืดครับ เฮ้ย เอสป่าวะ ลีโอฮะ อึ้งไปสามวินะฮะ ก็เรียบร้อยฮะ เจ๊งไปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ รูบี้นะฮะ ได้ตัวใช้ก็ได้เสี่ยวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้คารอนตัวหนึ่งนะฮะ ก็ขอลาไปก่อนกับความเจ็บช้ำน้ำใจนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับการเปิดการ์ดคลิปหน้านะฮะ โชคดีได้ลิปโป้เอสลิงกันทุกคนนะฮะ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ